นัดร้องว้าวเลยค่ะ เพราะว่าเขาตกแต่งสวยงามจริงๆค่ะ คัดเลือกวัสดุนะคะ แล้วก็ตกแต่งบ้านอย่างดี สวัสดีค่ะ พบกับนัทนะคะ ตอนนี้นะคะนัทอยู่นะคะในบ้านนะคะ โครงการ เดอะแพลนท์ อ่อนนุชมอเตอร์เวย์ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อมอยู่ บอกเลยค่ะว่าตกแต่งสวยงามมากๆ แล้วก็วัสดุในการตกแต่งนี้เจ้าของก็คัดเลือกมาอย่างดีนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ขนาด 2 ชั้นค่ะ เนื้อที่อยู่ที่ 60.6 ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่ 189 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยนะคะ 4 ห้องนอนค่ะ 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จอดรถหน้าบ้านได้นะคะ 2 คันค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะก็จะมีการนะคะกั้นห้องนอนชั้นล่างไว้เพิ่มนะคะ จากตรงโครงสร้างเดิมของตรงที่จอดรถนะคะ หน้าบ้านหันทางทิศใต้นะคะ ตัวรั้วบ้านนะคะก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ บ้านนี้นะคะมีการตกแต่งสวยงามค่ะ รวมทั้งนะคะ มีการทำสวนนะคะปลูกต้นไม้นะคะ ก็มีความร่มรื่นแล้วก็เป็นธรรมชาติค่ะ รู้สึกสดชื่นนะคะ เมื่อเราอยู่ในบ้านนะคะ สวนนะคะจะสวยทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ เพราะว่ามีการประดับตกแต่งด้วยไฟ รอบสวนด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ เข้ามาในตัวบ้านค่ะ บ้านสวยงามมากๆ นัดเนี่ยร้องว้าวเลยนะคะ เพราะว่านะคะมีการตกแต่งนะคะ โซนนี้นะคะเป็นโซนห้องรับแขกค่ะ ก็มีสั่งทำนะคะ ในส่วนของโซฟานะคะ มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีตกแต่งนะคะด้วยตัวหินอ่อนนะคะ มีทีวีนะคะ โต๊ะกลาง แล้วก็ประดับไฟที่นี่นะคะ ก็จะมีการทำฝ้าใหม่ แล้วก็ทำระบบไฟใหม่ค่ะ มีการติดตั้งแอร์ฝังไว้ให้ด้วยนะคะ บ้านใหม่มาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งจะมีที่นั่งทั้งหมด 8 ที่นั่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหินอ่อนสั่งทำเหมือนกันค่ะ เจ้าของเนี่ยถือว่าคัดเลือกวัสดุนะคะ แล้วก็ตกแต่งบ้านอย่างดี จริงๆอ่ะก็คือตกแต่งไว้อยู่เองเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามีความจำเป็นนะคะ ต้องไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยมีความจำเป็นต้องขายบ้านหลังนี้ค่ะ ตัวโครงสร้างนะคะ ผนังนะคะก็จะเป็น precast นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นทำวอลเปเปอร์ไว้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีความโล่งๆนะคะ แล้วก็โปร่งนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็น ประตูนะคะ กระจกนะคะ ซึ่งจะออกไปสู่ด้านข้างของตัวบ้านค่ะ ถัดจากส่วนรับประทานอาหารค่ะ ก็จะมี built-in นะคะ พวกชั้นต่างๆให้นะคะสำหรับเป็นเชลฟ์เก็บของค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นส่วนห้องครัวค่ะ ดูสิคะ มีทั้งเตาไฟฟ้านะคะ มีฮูดนะคะ มีเตาอบนะคะ มีไมโครเวฟค่ะ ตู้เย็นนะคะ แล้วก็อ่างล้างจานตรงนี้นะคะ ทั้งเครื่องซักผ้าแล้วเครื่องอบผ้าด้วยค่ะ เรียบร้อยสวยงามแล้วก็สะอาดใหม่มากๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องน้ำของแขกชั้นล่างค่ะ แล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำไว้เรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำแขกด้วยค่ะ แล้วก็เป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอนนี้ค่ะ ส่วนนี้ค่ะจะเป็นส่วนชั้นล่างค่ะ มีการกั้นผนังนะคะ รอบด้านนี้นะคะ เพื่อทำเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ จะเป็นห้องนอนก็ได้ห้องออกกำลังกาย ห้องทำงานนะคะ หรือจะทำเป็นห้องรับแขกอีกส่วนหนึ่งตรงจุดนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ตรงบริเวณที่จอดรถค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ก็คือจะเป็นงานโครงสร้างเดิมนะคะ ก็จะมีเข็มอยู่แล้วนะคะ ก่อนขึ้นชั้น 2 นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ทางใต้บันไดนะคะ ก็จะมีห้องเก็บของนะคะ ไปชั้น 2 กันนะคะ ทางขึ้นชั้น2นะคะ ตัวบ้านก็จะมีกระจก ตรงนี้ก็จะมีช่องแสงธรรมชาติที่เข้ามาในตัวบ้าน แต่ว่าบ้านเรานะคะ ก็ยังดูร่มรื่นค่ะ เพราะว่ามีต้นไม้นะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ห้องนี้ค่ะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ นี่ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ จะมี built-in ไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีเตียง อันนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ก็กันไรฝุ่นด้วยนะคะ มีทีวีนะคะ แล้วก็ทำ shelf ไว้เรียบร้อยนะคะ ส่วนนี้ค่ะก็เป็นตัวระเบียงนะคะ ของห้อง Master Bedroom ระเบียงตรงนี้นะคะ ก็มีขนาดใหญ่แล้วก็มีราวกันตกนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นงาน built-in ที่ทำสีไว้นะคะ ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็กั้นนะคะ เป็น walk-in closet ด้านในค่ะ ในส่วน walk-in closet ค่ะ ก็จะมี built-in นะคะ ตู้เสื้อผ้าติดไฟเรียบร้อยค่ะ สามารถใส่เสื้อผ้านะคะ วางของได้เรียบร้อยค่ะ ในห้อง walk-in closet นี้นะคะ ก็จะมีตรงนี้ค่ะที่เป็นกระจกบานใหญ่นะคะ เอาไว้เวลาเราแต่งตัวนะคะ จะได้เห็นความสวยงามของเรานะคะ ในห้องน้ำของห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีฉากกั้นอาบน้ำ แล้วก็ในส่วนของ shower นะคะ ก็จะเป็นสแตนเลสนะคะ และถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนรองค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านขวาของตัวบ้านนะคะ ก็มองไปทางหน้าบ้านได้ค่ะ ทิศใต้นะคะ แบบนี้เลย ห้องนี้นะคะก็จะเป็นผนังวอลเปเปอร์นะคะ แล้วก็มีติดแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนรองนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้ปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับดูทีวีค่ะ มีโปรเจคเตอร์นะคะสำหรับดูทีวีได้ แล้วก็ผนังตรงนี้ค่ะ เป็นทำสีไว้ ถ้าเกิดคุณลูกค้าที่ชื่นชอบ อยากทำเป็นห้องนอน อยากให้เป็นวอลเปเปอร์เนี่ย เราก็ยินดีนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบ Smart Home ค่ะ สามารถสั่งงานเปิดไฟนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันของ Google ได้ค่ะ ด้านหน้าโครงการนะคะจะมีพวกร้านอาหารนะคะ สปา หรือว่าร้านขายของกินของใช้นะคะ แล้วก็มีตลาดสดค่ะ ที่นี่นะคะก็จะอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้พาซิโอนะคะ ใกล้โรบินสันลาดกระบังนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการนี้นะคะ ก็จะมีคลับเฮาส์ค่ะสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ใครที่ชื่นชอบบ้านหลังนี้นะคะ ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาตกแต่งสวยงามแล้วก็คัดเลือกวัสดุอย่างดีมากๆเลยค่ะ สนใจนะคะก็ติดต่อนัดมาได้นะคะ ที่เพจ Nutty Property Consultant ค่ะ จะทักแชททักไลน์หรือว่าโทรสอบถามก็ทักกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามนัดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของนัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ